จัดการหนี้ยังไงให้หมดเร็วฉบับทำได้จริง 1. พร้อมลุย list ทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นหนี้ออกมา แต่ละอันดอกเบี้ยเท่าไหร่ ต้องจ่ายเมื่อไหร่ เอาให้รู้ตัวเลขชัดเจน จะได้วางแผนง่าย อย่าหนีความจริง ต้องเผชิญหน้ากับมัน 2. เคลียร์หนี้ให้หมดเร็วที่สุด เริ่มจากการทุ่มเคลียร์หนี้ที่ดอกเบี้ยสูงสุดก่อน วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้ประหยัดดอกเบี้ยได้เยอะมาก หรือถ้ามีหนี้หลายก้อน อาจจะรวมหนี้ให้อยู่ในแบงก์เดียวกันก็ได้ แต่ต้องคำนวณดูว่าดอกเบี้ยจะถูกกว่าการมีหนี้หลาย ๆ ก้อนไหม ซึ่งการจะเคลียร์หนี้ได้เร็ว คุณจะต้องมีข้อ 3 ก็คือการหารายได้เสริม ลองหารายได้จากการทำออนไลน์ที่ไม่ต้องใช้ต้นทุน อย่างเช่นนายหน้าป้ายยาทำคลิป หรือรับฟรีแลนซ์และเอารายได้พิเศษตรงเนี้ยมาโปะหนี้ยิ่งจ่ายมาก ยิ่งหมดเร็วสำคัญที่สุดคืออย่าก่อหนี้เพิ่ม ใช้เงินสดแทนบัตรเครดิต ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วคุณจะเห็นหนี้ค่อยๆ ลดลง แล้วคุณมีเทคนิคการจัดการหนี้ยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันนะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคเงินเงินทองทองแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม TikTok SCB Thailand ไว้เลยนะครับ